สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับ Anubiz Ds นะคะ กับเกม Every Every อะไรล่ะ <laughs> EverdreamValley นะคะ วันนี้เราจะพาไปทำภารกิจกันนะคะ ภารกิจนั้นก็คือ ดูแป๊บ คุณผู้ชมดูแป๊บ อ่า นี่ Find Willow คุณย่าบอกว่า คุณย่าแกชอบแบบวัว ให้เราหาวัวให้เจอนะ คุณย่าชอบวัว อ่ะ เก็บผลผลิตแป๊บหนึ่ง โป๊ะ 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 อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปขายนะ แล้วเราก็ปลูก ปลูกเพิ่มได้ด้วย สักหน่อยล่ะ มันจะได้เจริญงอกงามเยอะๆนะ อ่า อย่าปลูกน้อย เดี๋ยวมันไม่ ไม่เลิศนะ เอ๊ะ แล้วนี่อะไรเนี่ย พืชผลหรือว่าหญ้า อยากรู้ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์ เฮ้ย อ้าว ไม่ได้เหรอ อ๋อ แต่เราเก็บหญ้าแบบนี้ได้ อ่ะ แล้วหญ้านั้นไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเราปลูกอันนี้เพิ่มดีกว่า มันคืออันไหนแล้วนะ น่าจะต้นนี้นะ มันไม่ใช่ มันคือต้นนี้นะครับ เดี๋ยวก่อน เคลียร์พื้นก่อน เออ อันนี้เคลียร์ได้ อันนี้เคลียร์ได้ สวย นี่ปลูกเยอะๆเลย รอให้มันโตพร้อมกันทีเดียวแล้วก็ไปขายนะคะ หมดเกลี้ยง มีต้นอะไรบ้าง มะเขือเทศ no no นี่ ใช่ไหม มะเขือเทศ ไม่ใช่ เอ๊ะ มันน่าจะใช่ไหมนะ น่าจะใช่แหละ อ่ะ ปลูกไปก่อนนะ โตมาผิดก็ค่อยว่ากัน เออ เหลืออีกชนิดหนึ่ง เชอรี่เหรอ อันนี้น่าจะเป็นฟรุต น่าจะไม่ใช่ นี่ แครอทแน่เลยอ่ะ ไปปลูกแครอท แครอทอะไรเอ่ย เหมือนพาสลีย์นะ โอเค เอาไว้แค่นี้ก่อน อ้าว ยอดเยี่ยม มาค่ะ ไปตามล่าหาวัวกัน เราต้องเรียกน้องชิบะมาก่อน ไอ้หนูลูก เอ็ง มานี่หน่อย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อ่ะ ให้น้องติดตามเรานะคะ เมื่อเรากดโฮ น้องจะติดตามเราประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะคะ หรือเปล่า จากนั้นก็ให้เอาอาหารให้น้อง เตรียมล่าไอ้หนู สิ่งนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่อันนี้ หัน แล้วก็ เออ กดหันก่อน กดใช้อันที่สี่ แล้วก็ค่อยเอาสามให้น้องนะ แล้วเราก็เดินตามน้องไป วิ่ง ช่วงเวลารัน รันเดวิลรัน เรากำลังตามล่านะ จะเจอไหมวันนี้ เจอหรือเปล่า ไป โอเค สู้ไอ้หนูลูกสู้ ไปต้องหาให้เจอ เอ้า จะเจอไหมวันนี้เนี่ย คิดว่าไงคุณผู้ชม ไอชิบะ เร็ว โอ้ เอ้ย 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 เหมือนเห็นแวว เหมือนเห็นแวว เออ นั่นละ นั่นละ จริงๆเราก็จะเห็นวัวแล้วนะ <laughs> โอ้ย ใช้หลายอันอยู่นะ ดีนะ ที่หมดพอดี อันแรกเราทำพลาดนะคุณผู้ชม เย้ โอ้ย เจอแล้ว แล้วเราก็พาวัวกลับบ้านได้นะ อย่างนี้ ไป เจ้าวัวน้อย ถูกต้อง ตามข้ามา โอเค น่ารักจริงๆเลย มา มา ตามมา ยี่สิบวินะคะ คุณผู้ชม กดเพชรน้อง แล้วก็ให้น้องตามมา เราจะเลี้ยงน้องไว้ที่ไหนดีแฮะ อืม นั่นสิ ตรงนี้เป็นที่ของไก่ไปละ ตรงนี้ดีไหม โอเค ตรงนี้แล้วกัน เนี่ย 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 แต่เราต้องซ่อม ซ่อมรางไม้ก่อน อย่าเพิ่งไป อย่าทำอะไรก่อน แล้วครับเพิ่มยังไงเหรอ อยากรู้ตรงนี้ <laughs> พี่วัวอย่าออก พี่วัวเข้ามา พี่วัวเข้ามานี่พี่วัว How to craft item หรือจริงๆแล้วเราพาพี่วัวไปอยู่กับพี่ไก่ก่อน ดีไหม เพราะตอนนี้ยังไม่รู้วิธีคราฟเลยอ่ะ <laughs> หรือว่าย้ายนี้ไปได้ปะ Disassemble ถ้าเรายังไม่รู้วิธีเราก็จะจัดการลอง solving ดูปะ อึ๊บ นี่ เลื่อยไม้ โอเค คือได้มาเยอะละ บอร์ดเนี่ย แต่ว่า คราฟยังไงเอ่ย ยู เอส เอ Flower Confetti ให้คุณยายเหรอ โอ้ หาดอกไม้เยอะเลย <laughs> คราฟยังไงอะยายช่วยด้วย ไปไหนแล้วพี่วัว งั้นไปอยู่กับน้องไก่ก่อนแล้วกันนะ จนกว่าเราจะรู้วิธีการคราฟรั้วนะคะ ไป มานี่ก่อนมา มาอยู่กับพี่ไก่ก่อน เออ นี่ Pick up อ่า ตกแต่ง ตกแต่ง เพื่อความสวยงาม ให้เหมือนมี มีสัตว์อยู่ตรงนี้จริงๆ อ่า อุ๊ย จับหนูได้เฉย นี่ โชะเหมือนไหม No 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 โอเค แล้วก็เราเหมือนจะรีดนมวัวได้ใช่ไหมด้วย ด้วยเหยือกนี่ กด F อุ A D A D A D โอ้โห เอ้ย มินิเกมมัน มันน่าสนุกดีนะคุณผู้ชม อ่า รีดได้ครั้งเดียวนะ ได้นมวัวมา อุ๊ย ราคาดีนะคุณผู้ชมว่าไม่ได้ ไป เดี๋ยวต้องอย่าลืมปิดประตูไว้ด้วย โอเค ไปคุยกับคุณลุงนิดนึง มอชิเก้น อันนี้เดี๋ยวรอลูกไก่โตนะ คุยกับคุณลุงก่อน Willow is already in farm ค่ะ วัวมาแล้ว เราจับวัวได้แล้วคุณ คุณปู่ อืม ฟิกอะไรเอ่ย อ๋อ นี่ไง เขาสอนวิธีคราฟเราแล้วในที่สุด เอาละ เราก็คราฟได้ละ แล้วก็ปักป้ายได้นะ โอเค เออไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> นี่ นี่ไงล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอามาไว้เลย ประตูสักหนึ่ง ยอดเยี่ยม เอาละ ไป ที่ของน้องวัวอยู่ตรงนี้แล้วกัน เอ๊ะ หรืออยู่ตรงนี้ดี อุ๊ย นั่นมันแมลงนี่ จับ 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 นี่ กด F เพื่อจับนะ วิ่งแล้วก็วิ่งไปจับ หายไปไหนแล้ว อุ๊ย เต็มเลย เต็มเลย ย่า โอ๊ย อย่าบินดิ เฮ้ย มัน มันวิ่งเร็วเกิน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราซ่อมรั้วก่อนนะฮะ อ่า รั้ว นี่ เอาเป็นประตูสักบานไหม เออ ประตูอยู่ไหนนะ ที่ของวัว อ๋อ หรือมันเต็มแล้วเราก็เลยเอาไปเก็บละ เดี๋ยวไปดูใน ในกล่อง เออ อะไรจริงๆด้วยนะคะ อะไรที่เต็มมันจะมาอยู่ในนี้นะ เก็บให้หมด อันนี้ก็เก็บไปก่อน อันนี้ยังไม่น่าได้ใช้นะ Carpet ปู อันนี้เอาไปตกแต่งได้ โอเค ไป ตกแต่งตรงนี้ นี่ ปึ๊บ แล้วก็เอานี่มาปัก นี่เวอร์ น่ารักเวอร์ ก็รั้ว เอ๊บ เอาทางนี้ สวย no no แล้วก็เอารั้วมาทำต่อ อันนี้เหมือนมันพลิกได้นะ อ่า สวย อ้าว ประตูใกล้กันเวอร์ ลังเลเลยทีนี้ อ่ะ ไม่เป็นไรนะ อย่างนี้แหละ มาค่ะคุณวัว อย่าไปแทรกพื้นที่เขา มานี่มา ตามค่อยมา ตามค่อยมา พี่วัว professional soccer อ่า ปิดไว้ เฮ้ย แมลงว่าเมื่อกี้นั้น มามามา เออ ได้อีกตัว มาครับพี่วัว มันนี้แล้ว เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราไปเอาป้ายมาวาง ตรงนี้ เยี่ยม Congratulations ล่ะ เราสามารถขาย ชิคเก้นได้แล้วนะคะ หรือว่าขายพวกสัตว์ทุกอย่างของเรานะ Bring hen to vendor Buy information ขายได้แล้ว Unlock ability selling animal by complete more story quest อ๋อ ยิ่งทำ quest ไปก็จะยิ่งปลดล็อกการขายได้นะ โอเค อ่า เพชรมันเพื่อให้มันตามเรา ยี่สิบ วิ แอบว่าแล้ว อ่า แล้วก็พาไปในที่ที่เราอยากไปนะ อือ โอเค Port breed breeding อืม มีตัวหนึ่งละ เดี๋ยวเราต้องมีอาหารให้น้อง เมื่อกี้เราเห็นพี่วัวกิน กินไอเนี้ยอะไรนะเฮนะ แต่มันทำยังไงเรายังไม่รู้เลยนะ เราต้องเอาไปก่อน ตอนนี้ เฮเบ วิธีการทำเฮเบ เดี๋ยวคุณตาน่าจะสอนนะ เดี๋ยวเราก็วางวางไว้ให้พี่วัวก่อน อึ๊บ อึ๊บ อ่า ประมาณนี้ ไป โอ๊ย <laughs> โอเค เดี๋ยวรอให้ชิคเก้นโตนะ เหลืออีกหนึ่งวันจะคลอดแล้ว คุณยายมีภารกิจอะไรจ้าวันนี้ ใช่ค่ะ เขากลับมาแล้ว พี่วัวน่ะ อืม อ่า ปลอดภัยดีค่ะ อ่า เมื่อกี้ไปรีดนมวัวมาแล้วค่ะ คุณยาย รีดได้ทุกๆสามวันนะคะ ก็เป็นมินิเกม มินิเกมหนึ่งนะ How to milk a cow โอเค Mission Milk Willow อ้าว รีดไปซะแล้วดิ คุณยาย หนูรีดไปแล้ว เออ หรือว่ามันขึ้นภารกิจใหม่ให้ปะ ไม่น่านะ <laughs> รอไปเลยสามวันกว่าภารกิจจะมาอีกทีนะ <laughs> ขอโทษคุณยาย อ่ะระหว่างรอเดี๋ยวเราก็ไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะฮะ ตกแต่งบ้าน มีคอนสแตน เอ๊ะ ทำไมเราไม่รีดกับอันนี้ล่ะ จริงๆแล้วนะ อุ๊ย มันสามารถทำอาหารได้นะ เออ ว่าแล้วก็ไปลองทำอาหารบ้างดีกว่า สิ่งนี้ Animal Treat Machine อ๋อ ลองดูซิ ใส่เข้าไป อ๋อ ถ้าใส่ปลาจะได้เป็นอาหารหมาที่เอาไว้ให้ตามหา แต่ถ้าใส่พวกบัคเนี่ยมันก็จะได้เป็นอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะ อุ๊ย หรือว่าลองไปตกปลาดี แต่เราก็ยังไม่มีเบ็ดตกปลาเลยนะ คุณผู้ชม ว่าไปแล้วก็เคลียร์ฟาร์มแล้วกัน อืม แล้วก็ลองไปทำอาหารกันดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวมาเก็บผลผลิตหลังบ้านกันด้วย มา อืม นมกับไข่นะ รีซีฟเรามีแล้วไข่สองฟองเนี่ย แต่ว่านม นมต้มเฉยๆได้ปะ เออ ลอง ลองดูนะ อ๋อ ทำให้ติดสีเขียวได้ นี่ perfect milkshake ว่ะ เฮ้ย มาแล้ว ได้มาแล้วอีกหนึ่ง โอเค เดี๋ยวลองเอาไปขายนะ เผื่อราคาดีขึ้น อุ๊ย ราคาดีขึ้นจริงๆ คุณผู้ชม อืม อะไรมีความเป็นไปได้บ้าง ผัดผัก พายแอปเปิล แต่เรายังไม่มีแป้งเลยนะ เดี๋ยวลองเอาไปขายดูก่อนละกัน อันนี้มันไม่โตเลยอะ หรือมันไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ควรอยู่ เดี๋ยวเราขุดออกไปดีกว่า อืม แล้วก็ นี่ ลงมาซะ Apple ได้แล้ว Apple ตรงนี้ก็เป็นพืชพันธุ์เหมือนกันนะ มันคือ ราสเบอร์รี่ ลองใส่ ราสเบอร์รี่ ทำอาหารดูนะ อืม อะไรดีนะ แบล็คเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ แล้วก็ แค่นี้ก่อนดีกว่า ทดลองนะ ปึ้ง ลงล่าง ปึ้ง ไปขวา ปึ้ง สลัด ไม่ได้ เมนูนี้ไม่เม ผัดเห็ด ผัดเห็ด ไป ผัดเห็ดเลย ปึ้ง ผัดเห็ดจะมีเป็นเมนูหรือเปล่า มาลุ้นกันคุณผู้ชม สลัด โอเค ไม่ทำก็ได้ เสียใจมาก เศร้าสุดๆไปเลย ระหว่างรอ mission รีดนมวัวในอีกสามวันนะ <laughs> รอไปเลย ออกไปก่อนเลยได้ไหม นายนะ F อ่า แล้วก็ chicken พรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะคะ แต่ว่าก็เป็นวันพรุ่งนี้ เราไปถามคุณลุงก่อนว่ามีอะไรให้ทำไหม More animal Where can I find more animal คะคุณ Grandpa อืม คือรอให้เขาโตหรือว่า มีอีกหลายวิธีในการเอามานะ Chasing lost wild animal อืม ก็ไปตามหาในป่าอะไรอย่างนี้ หรือว่า ดูรอบๆฟาร์มว่าเจอหรือเปล่า ใช้วิธีการดมหาของหมานะคะ อืม Three build sheep pen โอเค ได้เลย Beetle วิธีจับล่ะ มีมากมายเลยในป่าให้ไปหาเอานะ หรือว่าใช้เน็ตก็ได้ อ่ะ ได้วิธีครับเน็ตมานะคะ จากคุณปู่ แล้วก็ fence รู้วิธีครับแล้วค่ะ คุณปู่ ขอบคุณมากค่ะ Build a sheep pen อุ๊ย new fence อุ๊ย ได้ fence ใหม่แล้วเหรอ ไหนดูซิ อ้าว ยังไม่ได้นี่ <laughs> โอ้นึกว่าได้แล้ว อ่ะ คุณปู่เหมือนมีภารกิจอีกนะ อ๋อ เราไปถามคุณปู่ อ่ะ ในที่สุดก็ได้มา ยอดเยี่ยม นี่ ขาดเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ สี่อันนะ โอเค น่าจะครบ ไป เฟ้นใหม่ ต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน อึ๊บ อึ๊บ อ๋อ ตรงนี้ซ่อมได้ ซ่อมดีกว่า ซ่อมดีกว่า หมาเราก็วิ่งซนซะเหลือเกิน โอ้ย ติด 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 อ่ะ ตรงนี้ไม่เอาก็ได้ เอาแล้วประตูล่ะ เราต้องมีประตูอันหนึ่งใช่ปะล่ะ ไม่เป็นไร โดดข้ามเอานะ สุดยอด Sheep pen ก็คือ สร้างอันนี้แหละ ที่ที่อยู่ของน้องแกะนะคะ เดี๋ยวซ่อมตรงนี้เอาแล้วก็ได้ เออ ตรงนี้เป็น sheep pen ตรงนี้ ตรงนี้ ซ่อม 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 โอ้ ยอดเยี่ยมมาก ว้าว แล้วเราเข้าทางไหนเนี่ย อ๋อ มีทางเข้าอยู่อันนึงตรงนี้ อุ้ยไม้เราเหลือเยอะมากเลยดิงี้ เยี่ยม โอเค ตรงนี้เป็นชีฟแล้วกัน โบ๊ะ วาง ปึ้ง เรียบร้อย Pause breeding หยุดให้อาหารงั้นเหรอ อืม กด E ได้ แต่ว่าไม่กดก็ได้ เออ โอเค quest หลักๆก็เสร็จแล้ว เหลือแต่ quest ที่ต้องรอนะคะ <laughs> เพราะลืมให้อะ แล้วก็เราดูด ดูดนมวัวไปซะแล้วนะคะ ก่อนที่ quest จะมา แต่ไม่เป็นไรนะคะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมสำหรับ part นี้เราก็ฝากกันไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ เจอกันได้ใหม่ใน part ต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย